นี้นะคะจากผู้สื่อข่าวหนุ่มลำปางคุณคุปมรินทร์ค่ะ
คุณผู้ชมครับณโรงเรียนศักดิ์สุนันท์วิทยาอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางแห่งนี้เกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาหลายท่านไม่เคยทราบเลยนะครับว่าที่นี่เรามีทั้งเด็กนักเรียนทั้งคนไทยและกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับโอกาสจากกลุ่มข้าราชการกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มองเห็นเรื่องของความไม่สมบูรณ์ความไม่พร้อมของกลุ่มเด็กด้อยโอกาสเหล่านี้ โดยมอบทั้งทุนทรัพย์และการอบรมบ่มเพาะ ผ่านพระครูที่เป็นผู้อำนวยการแห่งนี้ ทำให้ความผูกพันระหว่างเด็กนักเรียนชุมชน และกลุ่มผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเกิดขึ้นอย่างสวยงาม สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กเหล่านี้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีการศึกษาที่ดีขึ้นและพร้อมเป็นแบบอย่างให้กับเด็กรุ่นต่อๆไปครับ
โรงเรียนศักดิ์สุนันท์วิทยาตั้งอยู่ในบริเวณวัดแม่พริกลุ่มหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่พริกอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง โดยความเริ่มต้นของพระครูสุนันนวกิจเจ้าอาวาสวัดแม่พริกลุ่มเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ด้วยอำเภอแม่พริกในขณะนั้นยังไม่มีสถานศึกษาในระดับประถมศึกษาตอนปลายและระดับมัธยมศึกษาหลักๆที่จะสามารถรองรับลูกหลานในอำเภอที่กำลังเติบโตแต่ขาดโอกาสทางการศึกษา จึงได้ร่วมกับพระภิกษุวัดแม่พริกลุ่มและพระภิกษุแก้วชันทโนร่วมเป็นคณะกรรมการก่อตั้งโรงเรียน กล่าวได้ว่าสถานศึกษาแห่งนี้เติบโตมาพร้อมกับเด็กๆเยาวชน ด้วยเมตตาจากผู้คนในชุมชน และการอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาเยี่ยมเยือนมาโดยตลอด เพื่อเติมเต็มโอกาสให้กับเด็กๆผู้ด้อยโอกาสซึ่งห่างไกลความเจริญ เช่นเดียวกันกับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นความโชคดีของน้องๆในสถานศึกษาแห่งนี้อีกครั้ง เมื่อพระครูนิวิตสุทธิการซึ่งเป็นพระลูกวัดในขณะนั้น ได้มีโอกาสต้อนรับคณะนายตำรวจกองปราบกลุ่มหนึ่งซึ่งได้ติดตามความเป็นอยู่ของเด็กนักเรียนพร้อมได้รับทราบถึงข้อจำกัดปัญหาระบบสาธารณูปโภคภายในโรงเรียนจึงยื่นมือนำความช่วยเหลือพร้อมมอบโอกาสอีกหลายด้านให้กับเยาวชนที่ขาดแคลนในแต่ละปี
เด็กๆที่มาเรียนของเราเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเด็กด้อยโอกาส เป็นเด็กชาวเขาบ้างก็มีเด็กชาวเราบ้าง ชาวบ้านใกล้เคียงบ้าง ถ้าจำความได้เนี่ยก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็เป็นปีที่ โยมพ่อต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย ได้เห็นทาง Facebook ของโรงเรียนว่าโรงเรียนเนี่ยมีความลำบากอย่างไรได้รับปัญหาอะไรบ้างนะท่านก็ได้ประสานมาทางผ่านพูดทาง Facebook มาก็พระอาจารย์ก็ได้ตอบไปก็ตอบไปก็ ท่านก็ปวารณาตัวว่ามีอะไรให้ผมช่วย ก็ บอกผมมาได้ก็ตั้งแต่ณวันนั้นปีสี่เก้ามาจนกระทั่งถึงวันนี้ ก็ได้รับบุญจากท่านมาตลอด ท่านก็ให้ทีมงานของท่านโดยเฉพาะตำรวจในในรุ่นห้าห้าเนี่ยในช่วงนั้นมีท่านปิยรัตน์สุภารัตน์ก็ <coughs> ไปนั่งจับเข่าคุยเด็ก เขาบอกเขาอยากชอบ ช่างเชื่อมกับช่างไฟฟ้าท่านก็ ส่งตู้เชื่อมมาส่งอุปกรณ์ไฟฟ้ามาเราก็มาเปิดช่างไฟฟ้ากับช่างเชื่อมเล็กๆที่โรงเรียน ได้ทำกันอย่างนี้ได้ประมาณสักสองปี มหาลัยศรีปทุมท่านเห็นความตั้งใจจากความริเริ่มของท่านต่อเนี่ยคณะวิทยาการจัดการของมหาลัยศรีปทุมเนี่ย ก็มาช่วยเรื่อง โรงเชื่อมบ้าง ไฟฟ้าบ้างก็มาเอามาช่วยอันนี้ก็เป็นเป็นแรงผลักดันที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยเกิด เกิดแนวคิดเกิดแรงผลักดันเกิดกำลังใจที่จะสร้างอาชีพให้กับเด็กเมื่อก่อนเนี่ย เรา ไฟฟ้าพังไฟฟ้าหลอดไม่ติดเราก็ต้องจ้างช่างมาจุดละหกสิบบาท มาถึงณวันนี้อ่ะ หกเจ็ดปีมาละเราไม่เคยไม่เคยจ้างช่างเลยพระอาจารย์ ได้ไป ตรวจเยี่ยมบ้านนักเรียนก็ไปเจอเด็กอยู่ครอบครัวหนึ่ง ทีนี้ครอบครัวเนี่ยก็คุณแม่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา ทางด้าน สุขภาวะทางร่างกายแล้วก็จิตใจนิดนึง แล้วก็มีลูกๆอยู่ด้วยกันเนี่ย สี่คน ก็บ้านก็เป็นเป็นแคร่เก่าๆหลังคาก็ผุพังท่านก็ส่ง ทีมงานของท่านมาดู ก็สรุปกันว่าเราจะสร้างบ้านให้ทีนี้ท่านก็รวบรวม ทุนแล้วก็ปัจจัยอะไรต่างๆให้ได้มา เจ็ดหมื่น บาทนั่งประชุมครูกันที่โรงเรียน เพราะคุณครูก็บอกเรามีช่างเชื่อม ไม่ต้องกลัว ปูนช่างปูนเรามีคุณครูช่างเชื่อมเรามีเด็กๆก็ประสบผลสำเร็จนะเด็กที่เรียนอยู่ที่เนี่ย ได้รับ ภัยจาก ภัยแล้งกลางชุมชนรถไม่สามารถเข้าไปได้รถดับเพลิง ก็ทำให้ไฟไหม้เนี่ยเสียหายไปทั้งหลังเลย หนึ่งคือคุณพ่อคุณแม่ของเขาก็รู้สึกเสียใจช็อกกับเหตุการณ์เพราะว่าไม่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเด็กๆก็มาโรงเรียนพอกลับไปบ้านก็ไหม้ไฟไหม้หมดแล้วท่านก็บอกเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวหาอาหารหาข้าวสารหาอะไรไปส่งเขาก่อนไข่มีอะไรก็ ก็คุยกันอย่างนี้พระอาจารย์ก็ดำเนินการให้คุณครูก็ไปดูแลเสร็จท่านก็ รวบรวมก็โอนเงินมาปัจจัยรู้สึกว่าตอนนั้นก็จะน่าจะเป็น สองหมื่นกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะแต่เด็กๆก็จำได้
ตอนไฟไหม้เจ้าไฟไหม้น้องบ่ฮู้ว่ามันเกิดจากหังเพราะตอนออกไปนี่เช็คบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ไปตลาดได้สักกำกำลังขากลับ มีญาติโทรมาบอกว่าบ้านน้องไฟไหม้ แม่น้องก็เลยฟังบีดบีดจนแบบบ่ฮู้ซ้ายบ่ฮู้ขวา ไป เจ็บตัวตอนที่ว่าแม่กำลังจอดรถแม่ใจแม่ใจแม่น้องฮ้อนฮ้อน แบบอันนี้แบบจ่ายตรงไปอยู่แต่ตุ่มแล้วบ่ฮู้จะแยะจะได้ตอนพ่อต่อเปิ้นมาฮะมาช่วยนี่น้องตอนนั้นน้องบ่ฮู้จักเตื้อว่าเขาเป็นขายเนาะ น้องก็เลยกึดไปมั่วแบบเฮ้ยเปิ้นเป็นผู้ใจดีคนหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเปิ้นฮู้จักกับพ่อแม่เป็นการส่วนตัวหรือเปล่าขอขอบคุณท่าน พ่อต่อที่ว่าเปิ้นมาช่วยเหลือในเสื้อผ้าต่างๆกับเงินส่วนหนึ่งดีกว่าหลังเดิมที่เคยอยู่เจ้าแต่ถามว่า ดีกว่าแค่ไหนน่าจะมากมากที่สุดเพราะเปลี่ยนเคยมีเหตุการณ์ที่ว่าบ้านไฟไหม้เพราะบ้านเป็นไม้อยู่แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบ้านปูนดีกว่า
เกือบ ยี่สิบ ปีที่เยาวชนและชาวบ้านที่ฝากคุณภาพชีวิตของชุมชนไว้กับโรงเรียนศักดิ์สุนันท์วิทยาแห่งนี้ ต่างมีรอยยิ้มที่กว้างขึ้นกับการได้รับโอกาสและการเติมเต็ม แม้จะเป็นสถานศึกษาที่ห่างไกลความเจริญอยู่ในพื้นที่อำเภอเล็กๆที่แม้นบางคนอาจไม่รู้จัก แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับเป็นแรงบันดาลใจจากรุ่นสู่รุ่น พร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาตนเองและครอบครัวตลอดจนชุมชนบ้านเกิดต่อไป
ครับแต่ก่อนผมก็เป็นคุณครูอยู่ที่นี่นะครับก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ของโรงเรียนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งแรกก็คือสิ่งด้านอาคารเรียนอาคารเรียนหรือโดมโดมที่ท่านมาสร้างให้กับเด็กนักเรียนก็เด็กนักเรียนก็ได้ใช้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างรวมไปถึงท้องถิ่นต่างๆที่เข้าขอมาสนับสนุนในโรงเรียนนี้นะครับเช่นขอใช้จัดงานประชุมต่างๆอะไรก็โดมที่ท่านสร้างไว้นะครับแล้วก็นอกจากด้านการศึกษาแล้วท่านยังเล็งเห็น การสร้างอาชีพให้กับเด็กนะครับไม่ว่าเด็กที่ไม่ได้เรียนต่อท่านก็ส่งเสริมให้มีวิชาชีพติดตัวท่านจะถามว่าที่ไหนบ้างมีมี มีความต้องการอะไรเช่นแสงสว่างบางที่เราจะพาไปตะกี้ครับมันก็จะมืดใช่ไหมครับท่านก็จะให้ให้ตำรวจไปดูว่า ต้องการติดไฟ ไฟข้างทางไหมอะไรไหมเพื่อเพื่อลดปัญหาอาชญากรรมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีความเมตตานะครับมีความเอื้อเฟื้อต่อ ชาวบ้านและนักเรียนนะครับที่คอยดูแลความเป็นอยู่ทุกสุขของชาวบ้านมาตลอด